เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้นะครับอยู่กับผมในเกม Minecraft นะครับผม ก็วันนี้เราอยู่กันในเซิร์ฟ mc-sin.net นะครับผมเนี่ยเซิร์ฟเนี่ยเห็นว่าอ่านออกใช่ไหมอ่านออกก็ดีแล้วครับ ช่างเถอะ ก็วันนี้เราอยู่กับใคร
เป็นไรวะ
อยู่ใคร เอาไม่ตอบเลยแหมยืนนิ่งอีกแล้ว
เอ้ย อยู่กับแฮกเกอร์ครับ
อยู่แฮกเกอร์นะครับ แล้วเปลี่ยน skin เลย เอาเฮ้ยแฮกเกอร์ธนูเอาไปเลยเอาไปเลย เฮ้ยมันให้อ่ะ
เอ้า
ของดีจะจัด แฮกเกอร์นี่สายธนูนะครับบอกไว้ก่อน เอ้า what the
เอาตก
เฮ้ยไม่ต่อตกวะ ผมไม่ต่อตกวะ โหเพื่อนต่อเลยนี่ เพื่อนต่อเป็นมั้วะ เพื่อนต่อไม่เป็นนี่กูนิ่งเลยทีเดียวนะเอ้ยเพื่อนต่อดิ ต่อดิ
บอกมัน
โอ้โหเอ้ย มายืนนิ่งอย่างนี้ โอเค ต่อเป็นจังหวะป้าปิดง่ายๆ easy เอ้าโหเพื่อนโอ้เพื่อน
เดี๋ยวยิงสกัดให้
โอ้เพื่อนทำอะไรเนี่ยมาโยนอย่างนั้น
เรียบร้อย
โอ้โอ้แล้วทำไมต้อง ต่อทางตรงให้อยู่แล้วทำไมต้องไปตกตายไปตกอยู่ตรงนั้น ยัง ไม่รับเข้าทีมนั่นแหละ <laughs> แต่จะเข้านะ
อะไรที่ถูก
โอ้แล้วสีอะไรวะเฮ้ยเราสีอะไร สีแดงใช่ไหม
ใช่ เรียบร้อย
จีจี แฮกเกอร์ยิงอย่างแม่นก็มาดิคือ
นี่ก็
แฮกเกอร์อยู่ในทีมก็มาดิคืออุ้ยโอ้โหงงดิเอางงดิ
นี่แป๊บ
งงกันไปตามๆกันกูมาจากไหนเนี่ย เขากำลังเล่นอย่างเมามันกันอยู่อยู่ดีกูปุ๊บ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  แตก
มาไหนกัน
เฮ้ยมากลางมา เอ้ยเอ้ยเชี่ยเอ้ย โอ้ยเชี่ยเอ้ยโอ้ย โอ้โหเฮ้ยอย่าเพิ่งไปกลางเอ้าทำไมต้องยืนนิ่งอย่างงี้เฮ้ยอย่าเพิ่งไปนะ กันเตียงด้วย
เมื่อกี้เป็นใครที่คอแตก โอ้ยเสียงแหบเลย
เสียงแหบกันเลยทีเดียวนะ พี่แม่ง พูดคนเดียวทั้งวันยังไม่แหบเลย เฮ้ย โอ้โห
คนป่า
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ย โอ้โหเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยแล้วโยนทำไมวะ What the
เดี๋ยวเล่นก่อน
ไม่เป็นไรนะครับคลิปนี้ก็มาดูผมหัวร้อนแล้วกัน โอ้โหแล้วพี่โยนทำไมวะเนี่ยเอ้ยเมื่อกี้ถ้าพี่ไม่โยนพี่ฆ่าไอ้ตีฟได้เอามาโอเคพี่ต้องการพอดีเลย เมื่อกี้พี่ทำของเสียหายไปพี่ต้องมาแก้ใหม่อีกทีหนึ่ง รอบนี้ที่พี่จะสามารถทำให้น้องๆชนะได้ มาดูกันว่า ผมจะชนะหรือเปล่าเด็กครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ เฮ้ย เฮ้ยมาว่ะ อุ๊ยจุ๊บปุ๊บปุ๊บตีไม่โดนหรอกพี่รู้ เอาแล้วลงมาโอ้โหย โอ้โหยสเต็งด้วยไม่ได้หรอกเมื่อกี้พี่รู้ พี่ไม่ได้หรอก พี่ว่าน่าจะกินยาสปีดด้วยพี่ตีไม่ทันหรอก
มันมากเลย
โอเค โอ้โหยังปั่น <laughs> มาปุ๊บตันมาปุ๊บตันกันเลยเดียว โอเค
โลก แต่มีคนมาตีกูที่เขาก็จะโคตรยาก
โอ้โหโอ้โหพี่ พี่ว่าแล้วแม่งยาสปีดแน่เลยตีไม่ได้เลย เมื่อกี้พี่เกาะเพชรแล้วเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอ้าเฮ้ย <laughs> แม่งตาย เอ้าทำไมไม่เกิด
พี่
เอาดิคอร์ดมา คุยอะไรกันเนี่ย
เอาไป กด
โอเคสุดยอด เอ้ยเออเปื่อเอ้าเฮ้ย โอเคเราจะพาทีมนิ่งไปด้วยกัน ถ้าทีมไม่นิ่งไม่ใช่ผม
โอ้ย
ทีมต้องนิ่งไปด้วยกัน เอ้าเฮ้ย เอาไปพี่ไม่ใช่หรอก เมื่อพี่มีแอปเปิลนิ่งไปแล้ว พี่พอพี่กินไปพี่นิ่งเลย โอ้เพื่อนไม่ทำอะไรเลยว่ะเฮ้ย
ชิอา
ของก็ฟูไม่ช่วยกันวะ ทำไมไม่ช่วยกันวะของมันฟูจะตายโอ้ไม่ช่วยกันนะเพื่อน โอ้เพื่อนตีไม่โดนหรอก เพื่อนไม่ช่วยเพื่อนอยู่อย่างนั้นอยู่นิ่ง ผมทำทีมนิ่งไอ้นั่นแหละมันเป็นตัวถ่วงผมแล้วโอ้โหโอ้ตายเปล่า มันตายไหม
เดี๋ยวดิ ไหม
อ๋อเพื่อนโอเคเข้าใจแล้ว
บอก
มีบล็อกตั้งเยอะเอาบล็อกนี้มาใส่โอ้โห ทำกูนิ่งกันไปตามๆกันเลย ขอปิด
มาไหมน่ะ
โอเคนะครับผมนะ แอปพองนี่เอ้ยติดเลทหรือเปล่าวะพี่ว่าติดเลทเอ้ยเชี่ยเอ้ย กินยาเอ้าโอ้โห โอ้โหไม่ปืนอย่างเอ้ย ปืน วนไปฟรีไฟแล้วแหละ โอ้แม่งอย่างแรงว่ะธนูอ่ะเออไม่แรงจังวะ สุพีมแน่เลยพี่ว่า ยศสุพีมอ่ะ เออสุพีมแม่งมีตังค์กันนะ ไม่รู้กี่หมื่นเอ้ยพี่ต่อดิน้องโอ้โห นิ่งอย่างเงี้ยนะนิ่งนิ่งเป็นตำนานเลย เออ โอเคมา อ๋อนี่ไงคนที่ทำให้เรานิ่งงั้นเรากลับฐานแป๊บ งั้นเราจะนิ่งกันอีกรอบ เฮ้ยมาเฮ้ยพี่กลับฐานไม่ได้ว่ะมันมีฐานไอ้นี่มันมีกันอยู่อ่ะ เฮ้ยพี่กลับฐานไม่ได้พี่รู้แล้ว โอเค
พี่กับฐาน
ไม่ได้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 
นี้
ไม่ได้หรอก
ต่อบล็อกให้แล้ว อ๋อ
เอ้าพี่ตายแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เมื่อกี้พี่ยังไงพี่ก็ตายแล้วพี่เจอกับซูพีมเลยหน้าต่อตาต่อตาเลย ตาตาฟันต่อฟัน
อุ้ย
นิ่งต่อนิ่ง
ไอ้เหี้ยบอล
อะไร ทำไมถึงนิ่งโอ้โอ้เฮ้ยไม่ตายโอ้ยต่ออย่างเร็วอะ คอมโบ โอ้โห การแก้นี้ โห หีร้อนเอ้ยหัวร้อนเลยว่ะโหเอ้ย หีโอ้โหหัวร้อนเลยอ่ะโหมีสักทางไหม เอาท่านนิ่งอย่างนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ